ถ้าไม่มีต้นทุนนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ ถ้ามีก็ใช้ให้คุ้มนะครับ ขออนุญาตอ่านเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ และหนึ่งในข้ออ้างที่โผล่ขึ้นมาบ่อยไม่แพ้กัน คือการไม่มีต้นทุนนะครับ หลายคนชอบพูดเรื่องนี้นะ ผมไม่มีต้นทุน ต้นทุนเราไม่ดีสู้คนอื่นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะให้ดูปกก่อนลืม วิธีปลดล็อกศักยภาพและกลายเป็นคนเหนือค่าเฉลี่ยนะครับอ่ะเล่มนี้น่าสนใจมากๆ เพราะอ่านต่อนะ ถ้าคนที่อยากได้มันจริงๆนะครับ อยากจะทำเป้าหมายที่มองไว้ให้สำเร็จจริงๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีต้นทุนก็ตาม เขาจะไม่เอาความขาดแคลนนั้นมาหยุดตัวเอง เห็นไหมครับ mindset มันต้องได้ก่อนครับ <laughs> mindset นะครับ นี่แล้วดูตรงนี้ต่อ การทำนะครับธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีทุนก็ได้นะครับ ดูอินโฟกราฟิก คุณมีความฝันนะครับ เรามีความฝัน แต่เราไม่มีต้นทุนนะครับ เราจะเดินทางไหนต่อระหว่างยอมแพ้ หรือทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับอ่ะคุณตัดสินใจเองนะครับ มันมีข้อมูลอีกอะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ป้ายยาหนังสือนะครับ ไปจัดกันเลยในตะกร้านะครับ